เฮ้ยเราเต้นเก่งเว้ยนี่เราโชว์เลย
<chuckles>
โอ้ยสองคนนั้นพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
ชื่ออะไรคะสุดหล่อ
อ๋อชื่อน้ำครับ
น้ำอะไรน้ำแตก
โอ้ย
เอออ๋ออ๋อ
เออจะหันหลังให้กูทำไมวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
หลังหน่อย
แฟนคลับ Official
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉัน
โอ้ยวันนี้เรียนเหนื่อยเว้ยเรียนเหนื่อยไว้พวกมึง
โอ้โฮฟิสิกส์ฟิสิกส์ฟิสิกส์
ฮะ ฟิสิกส์อะไรวะ
วันนี้พรุ่งนี้สอบฟิสิกส์ต้องรีบกลับไปอ่านเร็ว
เอ้ยใช่เหรอเอ้า
ใช่
ห้องมึงสอบเหรอเอ้ากูไม่สอบอ่ะดิ
เออ เอาก็อยู่ห้องเดียวกันน่ะ
เรียนจนมึนแล้วเออสอบใช่ไหมเอ้ยอ่านบ้างยังอะ
งงอะไร ใช่ เราต้องกับฟิสิกส์พรุ่งนี้ก็เคมีเคมีด้วยชีวะด้วยใช่
เคมี ชีวะ ชีวะ เออ
วิทย์ด้วยหมดเลยทุกอย่าง
เฮ้ยเอ้ยโคตรเยอะเลยเอ้าแล้วมึงไม่รู้ร้อนรู้หนาวบ้างเลยเหรอ
อ่านหนังสือยัง
อ่านยัง
เออผมไม่มีซอฟ
ไม่
ฮะไม่มีอะไรห้องเดียวกัน
อ๋ออ๋อคนละห้องอ๋ออันนี้
เออ
เอ้ย
คนละห้องอันนี้รุ่นน้องพี่
อ๋อ
ผมน้องพี่อะ
เออใช่นี่รุ่นน้องเออว่ะเออใช่ใช่
ผมน้องรักพี่อะพี่จะไม่ได้เหรอ
ใช่
อ๋อจำได้จำได้จำได้
อ๋อ ไม่บอกนี่ไม่รู้แล้วนะ
เออทำไมมึงไม่ไปเดินกลับกับบ้านกับเพื่อนมันมากลับกับพวกพี่ทำไมเนี่ย
โอ้โห แม่งทิ้งผม
โอ้โหน่าเศร้าสัตว์เลยเหี้ย
โอ้โฮ เจอไม่คมนี่เอง
<laughs> ไอ
อ้าว แล้วทำไมไม่ไปหาแฟนมึงอะ
เออ
เอิ่ม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไอ้เหี้ยเป็นแฟนกันได้ไงวะแม่ง
อ้าว What the fuck
เออเอาไปไป
เออแต่ว่าเอาจริงๆนะห้ามไปอะก็ไม่รู้ก็ทำไม่ได้อยู่ดี
เออว่ะไป
ถ้างั้นคืนนี้เราไปเที่ยวผับกันไปไหมไปไหม
เฮ้ยผับเหรอเอ๊ะ
ใช่ๆๆเฮ้ย
ตรงไหนอะมีด้วยเหรอ
มีตรงนู้นฟากตรงนู้นนู่นมีอยู่
อ๋อไอ้ตรงแถวๆบ้านกูนะ
ไปไหมล่ะ จะไปไหม นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ๋อที่มันเปิดใหม่เออไม่เคยไปเลย
ใช่ๆๆไปไหมน้ำ
ไปอะไรไปเต้นอย่างเงี้ยนะเจ็ด
เอ
ไปไหม
เจ็ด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 
อ เออพี่ผมไม่อยากไปอะดิ
เอ้าทำไมไม่อยากไปอะ
ผมกลัวกระทะมาฟาดผมอะ
โอ้
ฮะ
กระทะ
โอ๊ยนี่มึงเอามีดนี่ไปอานี่ๆเห็นไหมมึงใช้มีดเนี่ย
เออ
เออเออ
ฟันทิ้งแม่งเลย
ไม่เอา
เออ ทำไมไม่เอาอะ
อะไรเป็นอะไร
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมอะ
ทำไมกลัวอะไรกลัวอะไร
กลัวกระทะ
กลัวกระทะเอ้า
มึงถ้ามึงกลัวมึงออกกลุ่มพวกกูไปเลยหือ
เออผม
เออมึงออกไปเลยเหี้ย
เออผมไปกัน
มึงจะไปไหมจะไปไหมจะไปไหม
ผมไป ผมไปกันโอ้โหมีดขู่โอ้มีด
ไปไหมไปไหม
<laughs> เอาไปไปไป
โอ้ โอ้มีดมาขู่เลยโอ้โห
เออมึงจะไปไหม
ไม่ใช
ไปไป่ไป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 ก็ได้
ก็ถ้ามึงกลัวมึงก็เดี๋ยวพวกกูให้มีดไงเอาไปฟันเลยถ้าแบบเขาจะเอากระทะมาคือกระทะมันก็ตีที่หัวใช่ไหมเราก็แทงสวนเข้าไปเลยตรงกลางเนี่ยเออ
เออ กูบอกเลยนะกระทะไม่ได้ตึงไม่กลัว
เออ
<laughs> อันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ด้วย
โอเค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 
จำคำนี้ไว้นะไม่กลัวไม่ตึง
ผมจะฟังคำพี่ไว้โอเคโอเค
ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
จำไว้ ใช่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับคำแนะนำ
ก็แค่คนคนหนึ่งเออไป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 
เออครับครับ
เอ๊ะบ้านเองอยู่แถวนี้ไปเตรียมของไหมล่ะต้องเตรียมอะไรไหมเองอะ
เอ่ม
เตรียมระเบิดมือสนับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
มือด้วยแล้วก็
<laughs> มึงไปผับหรือไปรบในเหี้ย
ไม่ได้ไปยิงปืน
<chuckles> อ้าวเหรอ
<laughs> เอาไป
ก็กันไงกันไอ้นี่ไงเออ
อ๋อ
การศึกบนเตียงเหรอ
กันกระทะก็ฮะ
เอากันเออ
เออไม่มีเลย้
เอ ยศึกบนเตียงอะไรวะไอ้เหี้ย
ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
เฮ้ยมึงตลกเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่รู้จักเบสบอลเปล่า
เบะฮะ
คืออะไร เบสบอล
สงครามบนเตียงไง ไม่เคยเล่น <laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยสงครามบนเตียงสงครามยังไงเนี่ยบนเตียงเนี่ย
เออก็แบบ
ทำอะไรทำอะไร
ก็ต้องเออต้องมีท่าหน่อยต้องมีท่าแบบและลีลาแบบอย่างเงี้ยแทน
ท่า
ชายแดน
อ๋อ
อย่างเงี้ยต้องขาต้องดีขาต้องดีเอออันนี้ได้เลยพี่อันนี้ได้เลย
เออท่าแบบเนี้ยเดินอ่ะ <laughs> อ๋อท่านี้เหรอ อันนี้
<laughs>
เหี้ย
เอ้ยโอ้โหวันนี้โคตรยากเลยท่าเมื่อกี้โอ้
โอ้ โหเอา
ย
มันมาเต้นกัน
มาจากไหนวะ เอายาวมาจากไหนอะ
โอ้
มันเป็น prop
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปโอ้ ยซื้อของหน่อยไหมเพราะว่าในร้านมันแพงอ่ะในผับอ่ะพวกเหล้าพวกอะไรอ่ะ
เออเพราะ
เออก็ได้ฮะ
ไป
ได้นะได้นะ
เอามันมีแต่หนังสือวะพี่อะไรเนี่ยแล้วมันร้านขายอะไรวะโอ้ไม่โอ้มันไม่มีเลยอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีอันนี้ไง
อันนี้อ๋ออันนี้โคลาอ๋อเฮ้ยทุกคนเราไม่ควรกินสุราอ๋อคือกันเราควรจะกินน้ำอารมณ์หรือว่าน้ำเปล่าเท่านั้นนะทุกคน
เออ คือกันคือกัน ใช่ๆคือกัน น้ำสลามน้ำ Enderman เนี่ยเห็นไหม
เออ
อร่อยดี
ไวรัสอะสไปรัส
ฮะ
ฮะ
เนี่ยสไปรัสน่ะนั่นน่ะ
ในสไปรัสวะโอ้ตายแล้วไอ้นี่ติด
เนี่ย
โอ้
เกมแล้วเนี่ยก็ว่าอยู่ทำไมเกรดตกใช่ไหมเกรดตกใช่ไหมช่วงนี้
เอ่อติดจากใครคนหนึ่งไม่รู้หัวเขียวๆอ่ะ
เดี๋ยวๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะอย่าว่ามันพวกเราก็ตกเหมือนกัน
<laughs> ใช่เราก็ตกนี่หว่าตกเพราะว่าติดอะไรอ่ะ
อย่าบูลลี่ผม
ติด
ติดหมีฮะติดหมี
โอ้ติดหมี
โอ้น่าจะมึงน่าจะมึงน่าจะมึง
เออพวกพี่แค่ติดเกมไม่เฉยแหละ
กลัว มึงกลัวด้วยมึงกลัวด้วยมึงกลัวหมี
เออเออไม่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 ผมชอบวอลโลแรนต์น่ะ
เคยดูหมีไหมมึงอ่ะ
อะไร
เออ ยังไม่เคยเลย
อ๋อแสดงว่าไม่มีตุ๊กตาหมีที่บ้านอ่ะดิบ้านกูมีนะเออ
ใช่คือ ผมเคยเห็นแต่ในเว็บอะพี่
ฮะเดี๋ยว
ไม่มีเลยพี่
เอามึงมาเหอะมึงมาเหอะก่อนที่เจ้าของร้านเขาจะบ่นไอ้เหี้ย
ไม่มีเลยพี่
เออขอโทษครับไม่ซื้ออะไรขอโทษนะครับ
เขา เออ
ไป
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรกูจะฆ่าพวกมึงไอ้เหี้ยไม่ซื้อของ
ผมก็เดินเข้าไปแล้ว โอ้โห
มึงมาดิกูมีมีดมึงมา
โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เออเฮ้ยโอ้โหมึงนั่นมันจานดาวเทียมอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยโอ้โห
โอ้โห
ไอ้นี่ไง stadium ฟุตบอลไง
อ๋อสนามฟุตบอลเปิดใหม่อะนะเนี่ยโอ้เฮ้ยใกล้มืดแล้วนี่แล้วเราจะสอบได้ปะวะไอ้เหี้ยไปผับไปบาร์อย่างเงี้ยแม่งเอ้ย
ใช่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  กลัวอะไรเราใช้
ไปสนใจ
verb ไงเราใช้ verb
verb อ๋อหมายถึง verb to be
verb verb to เดา
verb <laughs> to เดากูว่าอะไรโอ้
หรือไม่ก็ไม่ก็พรุ่งนี้เช้าเราก็เข้าวัดก่อนก็ได้นะ
ยไป เข้าวัดไปทำอะไรไปทำบุญเงี้ยเหรอ
ไม่ก็ไอ้นี่ก็นะเข้าไปทำบุญวัด9ที่อะจะได้9คะแนนเว้ยเพราะว่าคะแนนมันเต็ม10 คะแนน
เอ่ม เอ่ม
เมืองนี้มีแค่
ใช่ใช่แล้ว
มันอย่าพูดถึงวัดไม่มีสักวัดเลยเอาตรงจะไปทำที่ไหนเนี่ย
มีแต่ what the fuck กับพี่
เออจริงๆมึงพูดถูก
<laughs>
เฮ้ยมืดแล้วไอ้เหี้ยดูดิแม่งเอ้ยรีบเที่ยวไหมเรารีบหรือยังไงหรือเราจะอยู่ยาวไหมวันเนี้ย
ยาวเลยแบบไม่เมาไม่กลับ
โอเค
พร้อมเปย์พี่พร้อมเปย์
โอ้ยเย้เปย์อะไรเปย์พวกกูหรือเปย์สาวเนี่ยมึงอ่ะ
กูไม่กลัว เออ
ทั้งคู่
อ๋
เอ
แต่
อ
อ
เน้นสาว
เอ้ยโอ้ยเอ้ย
ไหนมึงบอกมึงกลัวเมียเออช่างมันไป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 
เออ ก็นิดนึงเฮ้ยวันนี้วันเดียวเองพี่ผมวันนี้วันเดียว
เออวันเดียวพี่แอร์พี่
บอกเลย เอ้ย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 
เฮ้ย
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 เอ้ยเอ้ย
หยอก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
โอ้ยโอ้
หยอกหยอกไม่ได้เลียไม่ได้เลีย
พี่พี่
ยโอ้ย
หยอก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 
อย่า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 เอาไปเอาไปเอาไปยัดยัดแม่งเลย
โอ้ยเดี๋ยวเขา
เออดีได้ 100 ฟรี
โอ้ยโอ้ย ให้แค่ 100 เดียวเองอ่ะเอ้ยให้พี่บ้างดิพี่แอร์
เฮ้ย
เออโอเคโอเคพี่แอร์เอาไม่มีแล้ว
โอ้โห
เอาไม่มีแล้ว
จะหมดตัว
หมดแล้ว
จะปล้นเงินน้องหมดแล้ว
ไปไป
เอาแบบเฮ้ยหายแล้วเราไม่ได้เอาบัตรมีคนตรวจบัตรป่ะ
ไม่แล้วประเด็นคือเราใส่ชุดนักเรียน
เออใช่ไงเฮียทำไงดีวะ
เอ่ เฮ้ย
เออ
พี่เคยดูโฟคิงป่ะ
นี่มีมีดไหมน้ำ
โอ้โหเอาแทงเลยเหรอ
เอาไปแม่งเลย ไป
แทงแม่งเลย
เฮ้ย
เออ
สวัสดีครับโอ้โหเก็บ
โอ้
สวัสดีครับ
ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนสวัสดี
พี่ต้องเปิด
ครับมากันกี่คนเอ่ย
ครับ
3 คนครับ
3 4คนมั้งไอ้เหี้ยมึงนับดิ
หนึ่งสองสามสี่อ๋อ
มึงนับใครเนี่ยหายละอย่าบอกนะว่ามีพลังงานบางอย่าง
พี่ผมไปแล้ว
เอ้ยมึงกลับมานี่
ผมไม่ออกครับผมไม่ออก
คุณครับ
อ๋
กลับมานี่
พวกผมเข้าได้ไหมอ่ะผมยังอายุไม่ถึงเลย
อ
ขอดูบัตรก่อนนะครับ
ไม่ได้เอามาดิครับไม่ได้เอา
ไม่มีครับ
ก็แย่แล้วครับ
มึงจะให้กูเข้าไหมสัตว์มึงจะให้ไหม
ให้ผมเข้าไหมครับ
ให้ไหมมึงให้ไหมมึงให้ไหมมึงให้ไหม
มันต้องเป็นกฎจริง
ไม่ให้เข้าเหรอ
พี่
ให้ไหมมึงให้ไหมไม่เข้าเหรอ
ขอผมไปออกก่อนออกก่อนขอล็อกก่อนมา
ออกล็อกอ้าว
มึงมาล็อกเลย
ไม่เข้าเหรอไม่เข้ามึงยังไงไม่ให้เข้า
มึงอะไรไม่ให้กูเข้าไหม ให้ไหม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 
ให้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับมันต้องเป็นกฎจริงๆมัน
ให้เข้าไหม 3 2 1
หนึ่ง
3 โอเคเออไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้านี่ไง ไม่เข้า กูโดนเลยเหี้ยโอ้
เราจะเข้าคุกไปเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอกมันตายไปแล้วมันฟ้องไม่ได้
ตำรวจอยู่ตรง
โอ้โห
ไหนตำรวจอยู่ตรง
ไม่นี่พยานมองเขามองกันเทปเอาเขาไม่มองหน้าเราเลย
เฮ้ยเขาหันหลังอยู่เห็นว่าเนี่ยเขาหันหลังอยู่เนี่ยเขาไม่มอง
โอ้
อ๋อเอาไปน้ำมึงลองจีบสาวโชว์สักคน
เออ
เออไอ้น้ำ
ดิ
เออ
โชว์หน่อย
สักคนสองคนอะ
เออ
เนี่ยเอาตังค์กูไปจีบไปได้อะ
อะไรไม่เอา
เอาตังกูไปเอานี่ไปด้วยเอาไป
เอ้ยเอ้ย
มึงจะทำไหมพี่แอร์พี่
เออ
เออโอเคโอเคโอเค
อย่าอย่าอย่า เออน้องกด
ฮะสนุกหน่อยสนุก
ไม่ เอ้ยเมื่อกี้มันตายแล้วเฮ้ยมันบอลได้ไงวะเฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อคนใหม่เหรอ
อ๋อคนใหม่โอ้ยมีหลายคนนะ
อ๋ออันนี้บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์บาร์เทนเดอร์
อ๋อบาร์เทนเดอร์
มึงเอาดิสักคนนึงมึงชอบคนไหนคนนั้นเลย
สักคน ชอบเอาละ
อืม
มึงชอบคนไหน
น้อง ใครเนาะ ทำไมชื่อไม่คุ้นๆจังวะ ไม่ ไม่
เดี๋ยวมึงเป็นอะไรเนี่ย
เคย
เฮ้ยไอ้น้ำมึงเปิดด้วยแบบแบบหวัดดีฮาสุดสวยมึงพูดดิ
เอาล่ะขอโทษ แบบเหมือนตอนที่มึงเล่นเกม FiveM อะ
เออ
เออแบบ
สวัสดีครับ
ไอ้น้ำ
แบบคนขาดออกซิเจนอะเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาแบบอ๋อได้
เอาเลย
คนไหนคนไหนอะ
เอาเลยน้องเลิฟแล้วแต่มึง
คนไหนนะไข่เน่าอ่ะไข่เน่าอ่ะแล้วแต่มึงเลย
โออลิแฟน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงชอบคนไหน เร็ว
ไหน
เอาเลย
โอ้ เคย
<laughs>
เออ สวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
ทำไมเสียงมันแปลกๆอย่างวะ
มึงคิดไปเองมึงคิดไปเอง
เฮ้ย
อ๋อคิดเอง
มึงคิดไปเอง
อ๋อ
เออมึงคิดไปเอง
พี่สาวมีแฟนยังครับ ไอ้สัสไม่ตอบกูอีกโอ้
ยังไม่มีไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเออยังไม่มีเหรอครับ
ครับผมเอ้ยเหี้ยอะไรอ่ะครับ
เดี๋ยวขอเต้นรอนะเด้อ
โอ้ย
ผม
โอ้ยโอ้เต้นโคตรให้กำลังใจโอ้ โห
พอดีฉันชอบคนเต้นเก่งอ่ะเต้นโชว์ได้ไหมอ่ะ
เต้นโชว์เหรอผมเต้นไม่เก่งกันสิ
ครับ เต้นไม่เก่งก็ไปจากเราเลย
อาจารย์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 
เดี๋ยวโอ้ยเราเต้นเก่งเว้ยนี่เราโชว์เลยโอ้ยสองคนนั้นพ่อหนุ่ม
อาจารย์
พ่อหนุ่ม <laughs> พ่อหนุ่มสองคนนั้นน่าสนใจดีนะคะ
ด้วย
โอ้ยก็ นายก็เต้นเก่งเหมือนกันนี่นะ
เออ
เราก็ชอบนายนะนายหล่อดี
อุ้ย
นายมีเงินไหมล่ะ
อุ้ย อุ้ย
เอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมีคนชอบว่ะไอ้น้าไม่ตังค์เลยโอ้โห เอาแล้วตอนแรกมีให้กูแค่200ป่ะจำได้ป่ะ
ตอนแรกบอกให้คนละ
เออ
ร้อย
โอ้โหโคตรเยอะเลยเอาแล้วลองจีบน้องปอนไหมลองจีบน้องปอนไหม
โอ้ย เออน้องปอนไหมน้องปอนไหมน้ำไอ้
กลัวคืนแม่ง
เออ
น้ำน้องปอนน้องปอนเอาดิ
เออ
เอาดิอีกสักคนนึงไม่เป็นไรแฟนมึงไม่อยู่เนี่ย
เอาเร็วเร็ว เร็วเร็วเขาไม่ว่าหรอก
มึงจะทำไหมหรือกูจะเรียกพี่แอร์พี่
เฮ้ย
เอาเลยคนหนึ่ง
เออขอเลิกเอา
เออเอาจริงเหรอพี่
เออเอาเลย
เอาแบบจีบเลยใส่มุกเลยรอบนี้ใส่มุกเลยแบบตอนที่มึงจีบแฟน
เฮ้ยเหรอ
อืม
มึงอะใส่มุกเลย
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหอือหือ
ที่มึงจีบแฟนมึงเลยลูก
เฮ้ยเล่นมุกไม่เป็น
โอ้ยมึงเล่นบ่อยจะตายกูเคยเห็นแชทอยู่
เออเอาเลย
เออ
แอบอ่านอยู่เคยแอบอ่านอยู่
ฮะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหโอ้ยอ่ะแอบอ่านด้วย
เนี่ยเขาทักมึงแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
เออเออเออสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะสุดหล่อ
เออชื่อน้ำครับ
น้ำอะไรน้ำแตก
โอ้
เอออ๋อไม่มีอะไรครับ
เออแล้วนายอายุเท่าไหร่เนี่ยเห็นใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
เออผม14ครับ
14อ่ะอุ้ยเด็ก
เออ
เออพ่อมึงอะไอ้เหี้ยหยุดแดกก่อนมึงไอ้เหี้ยเสียงดังชิบหายเลย
เออ
ว่าแต่น้องชอบคนอายุ20ไหม
เออ เออก็นิดนึงครับเออแล้วพี่จะหันหลังให้ผมทำไมครับเนี่ย
เฮ้ย เอามึงก็มายืนหน้ากูสิเหี้ย
<laughs> โอ้โหยืนแล้วครับยืนแล้วครับ
เออ แล้วนายมาจีบเราเหรอนายชอบเราเหรอ
เออนิดนึงครับ
นิดนึงเอ้ย
เย้นิดนึงนิดนึงไอ้น้าบอกเลยพอดีผมชอบอะไรเงี้ย
เออพอดีผมชอบอะฮะเออจะหันหลังให้กูทำไมวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะ
เสียงแล้ว
ฉันก็รักนายนะน้ำเตก
เออเออ เออ
น้ำแตกไอ้เหี้ย
เออเออเออพี่
แต่ว่าเราขอแต่เงินนายหน่อยสิน้ำ
หลังหน่อย
ผมไม่
ทำเอียอะไรฮะไอ้นางกุ้งทำเอียอะไร
โอ้ยผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
กลับบ้าน
เราไม่เกี่ยว
โอ้
บ้าน
ไม่เกี่ยวไม่
กลับ
เราไม่
เกี่ยว
บ้าน
เกี่ยว
กลับ
เออ
เรา
บ้าน
โอ้โห
ไม่เกี่ยว
โอ้โห
เราไม่เกี่ยว
โอ้โห
ไอ้น้ำกูบอกแล้วอย่าไปกลัวกระทะกูยังไม่กลัวเลย
ไหนบอกไปอ่านหนังสือกับเพื่อน ไหนบอกไปอ่านหนังสือกับเพื่อน
กูบอกแล้วว่ากระทะมันไม่น่ากลัว
ไหนบอกไปอ่านหนังสือกับเพื่อนไหนบอกฮะ
โอ้
โอ้ชวนอ่ะ
โห
ไม่รู้ไม่คุยด้วยแล้วกลับบ้านไป
กูบอกแล้วมันไม่
เออ
อ่านหนัง
น่ากลัวนี่เดี๋ยวกูโชว์
เออ
สือเดี๋ยว
นี่
เออ
นี้ไปอ่าน
เฮ้ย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 ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม
ถ้าคุณทำอะไรเพื่อนผมเนี่ย
ทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผม
มองผู้หญิง
อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยกูกลัวกูกลัว
โอ้ยเชี่ยชิบหายแล้วโอ้ยกูมาแล้วกูมาแล้วโอ้โอ้โอ้ทุกคนผมว่าเราไม่น่าจะไปยุ่งกับสามีภรรยาเขาได้นะครับใช่ไหมครับคุณดิดกุ้งเราไปดีกว่า
กูกลัวเขาเข้าบ้านเนี่ย
ที่บ้านกูไอ้เหี้ยไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับไอ้เหี้ยโอ้โห
พี่ช่วยผมด้วยพี่ผมโดนยิง
ไงสัตว์ไม่ต้องมาหากูมึงไม่ใช่น้องกูไอ้เหี้ยมึงไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ย
ให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างของฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอ รักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจอสักครั้ง